สวัสดีครับ ที่นี่ศรีสะเกษครับสวนณัฐชาฟาร์มนะครับ หายไปดนนะครับ หายไปดนแห้ง <laughs> ไปเฮ็ดลูกทุเรียนอยู่โอ้ยอยากอีหลีอ่ะ มันมีคำถามนะครับคำถามหลายคำถามอยู่ในคอมเมนต์ผมก็ตอบบ่ทันช่วงนี้บ่มีเวลาอีหลี ผมก็เลยจะทำคลิปสรุปคำถามที่สำคัญสำคัญนะครับมาให้แล้วก็ เรื่องตอนนี้ที่กำลังเป็นประเด็นเป็นกระแสอยู่ง่าย ๆนะครับ เรื่อง การดูแลทุเรียนหน้าหนาวนะครับ มันเป็นจังไดหน้าหนาว ง่ายๆครับ สูตรผมง่ายๆบ่ต้องวิชาการเยียงไร ไปเรื่องแรกก่อนนะครับ เรื่องแรกก่อนนะครับ มีคนมา คอมเมนต์ ในช่องผมบอกว่าปลูกทุเรียนทำคอนเทนต์นะครับ ปลูกมันก็ปลูกง่ายๆ มันก็ปลูกได้แล้วทำอะไรก็ได้บ่แม่นคอนเทนต์นะครับ บ่ฮู้ว่าสิจริงจังส่ำใด กับผมย้ายบ้านมาอยู่สวนนี่บ้านผมนะครับ ผม ย้ายได้ย้ายบ้านนะครับ มาอยู่สวนแล้วนะครับ มาอยู่สวนมาทำทุเรียนเต็มที่นะครับ บางคนอาจจะดูแค่คลิปหนึ่ง สองคลิปก็สับสนนะครับ ว่าผมไปเอา รูปผู้นั้นคลิปผู้นี้มา ผมทุเรียนผมมีหลายเฟสนะครับไปผมพาไปดู เรื่องแรกนะครับ อากาศบ้านผมหนาวนะครับ3 องศาครับ อันนี้ไม่ใช่จากแอปนะครับ จากกล้องนะครับ จากเซ็นเซอร์ของกล่องวงจรปิดอยู่บ้านนะครับ3 องศา หนาวครับ หนาว หนาวลมแรง หนาวจนทำดอกทุเรียนยาก เรื่องที่สองนะครับ ผมหายไปนานนะครับ ผมไปทำ ดอกทุเรียน สวนเฟสหนึ่งของผมอยู่นะครับ สวนเฟสหนึ่ง บ่ฮู้สิได้ <laughs> บ่ฮู้สิได้กินป่นหรือว่า สิได้กินชาบูกับบ่ฮู้ ไป ด้วยความไม่รู้นะครับบ่ฮู้อีเรื่องบ่ฮู้เพิกอีหยังเรื่องการเฮ็ดดอกทุเรียนนะครับ ผมก็เลยไปติดสินบน <laughs> สวนจำปาทองนะครับ บ้านสวนจำปาทองนะครับ คุณพ่อวิชัย แต่คุณพ่อวิชัยไม่ค่อยมีเวลาหรอกครับ คุณพ่อวิชัยงานยุ่ง ลูกสาวใหญ่คุณพ่อวิชัยนะครับ ผมเอิ้นว่าเจอ้อยนะครับ จะไปติดสินบนเจอ้อยว่า เจอ้อยคันเจ้าซอยข่อยปีนี้ ทำทุเรียนปีแรกนะครับ1 ไร่นะครับคันได้5 ตันนะครับ ผมจะซื้อ Apple Watch ให้ลูกสาวเรานะครับ <laughs> ไปติดสินบนเราไว้นะครับ ทำทุเรียนปีแรกนะครับทำปีแรก1 ไร่นะครับทำ1 ไร่ ไร่ก็กลัวอยู่หรอกครับ1 ไร่ ถ้าได้5 ตันนะครับ ผมจะซื้อ Apple Watch ให้ลูกสาว เรานะครับ ซื้อให้แม่นำคันได้5 ตันนี่ลี <laughs> <laughs> ตอนนี้กำลังประมาณนี้นะครับโอ้ย ยากปลูกว่ายากแล้วนะครับ คือถ้าจะทำดอกแบบเต็มระบบให้มันแขวนเต็มต้น 100% มันยากมากแต่ถ้าเกิดว่าปล่อยให้เขาเป็นธรรมชาตินะครับพอได้กินต้นละ10หน่วย20หน่วย30หน่วย ผมว่าบ่น่าจะยากและก็ง่ายกว่านี้หลายนะครับแต่ตอนนี้ก็คือ ไปอุตสาหกรรมเต็มตัวนะครับไปลุย เต็มตัวผมก็จะลองเบิ่งนะครับปีนี้อาจจะมีทุเรียนของผมต้นโทรมแล้วก็ อาจจะมีความตายได้นะครับ กักน้ำโดนหลาย กักน้ำโดนหลายคู่ก็บอกว่าแต่ใจแข็งแข็งใจแข็งแข็ง <laughs> อย่าไปย่างสวนอย่าไปเบิ่งมันปล่อยมันไป กักน้ำคืองดน้ำเลยนะครับ15วันแล้วครับใบกรอบว่าแม่นกระดาษ <laughs> ตายว่านอทุเรียนผมปลูกมาผมบ่เคย เห็นเนี่ยมันโศกปานนี้จักเถื่อนะครับ บ่เคยเห็นมันเสามันโศกปานนี้จักเถื่อตั้งแต่ปลูกทุเรียนมาว่าแต่มัน ใบตกใบยังเนี่ยก็อัดน้ำอย่างเดียว <laughs> มานี่โอ้ยเฮ็ดต้องเฮ็ดใจแข็งๆแต่ทุเรียนผมใบกรอบต้นกรอบเบิดล่ะครับใบหล่นก็มีครับ ใบแดง ก็มี เอาเป็นว่าถ้าปีนี้ผม เรียนรู้อะไรได้เดี๋ยวปีหน้าผมเล่าสู่ฟังนะครับปีนี้ขอไปโรงเรียนก่อนนะครับ ไปเป็นลูกศิษย์สวนจำปาทองก่อนนะครับบ้านสวนจำปาทองนะครับบ้านจังแม่งนะครับอำเภอกันทรลักษ์ครับ บ้านจังแม่น้อยอำเภอกันทรลักษ์ไปเข้าเรื่องของเรา ตอนนี้สวนทุเรียนผมนี่สวน ผมบ่หูสิเอิ้นสวนใหญ่หรือสวนเล็กดี ก็คือมันเป็นสวนทุเรียนต้นเล็กแต่เป็นสวนแปลงใหญ่ของผมนะครับคือจำนวนไร่เขาเยอะนะครับแต่ว่าเป็นทุเรียนแปลงเล็กนะครับต้นเล็กนะครับต้นที่ยังบ่ให้ผลผลิตนะครับ ก็2ปีละมั้งครับ2ปีกว่าๆ2ปีนิดๆนะครับ เอาต้นกล้วยออกเบิดละครับเอาต้นกล้วยออกเบิดแล้ว บ่ยากครับบ่ยากโอ้ยง่ายแห้งอัน บางคนโน่นนั่นนี่สู้หนาวโอ้ยสารพัด สารเพยา เคมียาขวด <laughs> จากแกลเซียม จากแกลเซียมจากสังกะสีโอ้ยอย่าไปเฮ็ดมันยาก ขั้นอันทุเรียนน้อยยังยากปานนี้โอ้ทุเรียนใหญ่จะปวดกระบาลแท้ครับอันเอาหน่วยนี่ปวดกระบาลนี่ลิ ผมก็ยังโอ้ยผมถ่อผม บ่แม่นถ่อดอกมันสิต้นทุเรียนเฮานะครับเลี้ยงมางามๆนะใบเห็นมา แหล่ๆดำๆโอ้ คือไม่ก็ช่างนะครับไม่ก็สร้างเบิร์นสั้นเบิร์นก็สร้างเบิร์นก็สร้างล่วงก็สร้างแหงก็สร้างกรอบก็สร้าง อดน้ำต่อไป <laughs> ใจแข็งๆไว้จนกว่าจะได้ดอกเต็มต้นนะครับโอ้ยผมจะโตนทุเรียนผมแม่จนผมบ่อยากไปยางสวนละไป เอากล้วยออกเบิดเลยเด้อครับแล้วก็ผมเฮ็ดเป็นสวนนะครับผมจริงจังนะครับจริงจังขนาดย้ายบ้านมาอยู่สวนทุเรียนเลยนะครับบ่มีหยังจริงจังกว่านี้อีกแล้วนะครับอย่ามาว่าผมปลูกทุเรียนเฮ็ดคอนเทนต์ 2-3 ต้นนะครับ ผมศูนย์ <laughs> ผมโมโห <laughs> อย่ามาดูถูกความตั้งใจของผมนะครับ ไปกัน ง่ายๆครับง่ายๆเบิ่งพูนลึกเข้าไปพุ่น คือกันเบิดนี่ละยอดเอาว่านี่มันยอดทุเรียนหรืออัน ไอ้ยังละไอ้ รอรักใต้ต้นกระโดนต้นกระโดน <laughs> ยอดกระโดนนะครับที่มีแต่ยอดใหม่หลายๆอันนี้หน้าหนาวนะ อันนี้ลมแรงไม่ตื่น ตอนแรกผมว่าวันนี้มันมีแดดหน่อยผมนึกว่าเขาจะตื่น 10 โมงไม่ตื่นครับ ถึงจะ ความอากาศเย็นลดลงแต่ว่าความชื้นในอากาศลดมากครับลมแห้งลมพัดไปหนาดินแห้งเดี๋ยวผมมากินแล้วผมว่าจะไปช่วยน้ำเนี่ย จักหน่อยนะครับจักหน่อย อ่ะซูมเข้ามาให้ดูนี่ยอดใหม่ล้นๆ ทุเรียน2 ปีของผมนะครับผมแต่งกิ่ง เรียบร้อยนะครับแต่งกิ่งแบบพร้อมเอาลูกเลยแต่งกิ่ง เอากิ่งเอาเลยกิ่งบ่เอากระตัดถิ่มนะครับตัดถิ่มเป็นจำนวนมากเป็นหลายนะครับเพราะว่า ผมบ่ได้อัน แต่งกิ่งดูๆล่ะกะแต่งกิ่งแต่หน่อยคือหมู่นะครับผมมีเหตุผลหลายอย่างนะครับมีเหตุผลหลายอย่างของผมนะครับ ผมว่าทุเรียนหน่อยปล่อยมันหกไปก็ดีแค่ตัดทิ้งในสิ่งที่ในกิ่งที่เราไม่เอาแน่ๆก็ตัดทิ้งไปตัวไหนที่เห็นว่าตำแหน่งไม่ดีก็ตัดทิ้งไปแต่อย่าเพิ่งไปตัดแต่งกิ่ง โหดตั้งแต่เล็กเลยสงสารเขา มีใบเยอะๆไว้ดีครับมีใบ3ชุดมีใบครบมีใบหลายๆไว้ก็ดีครับ มันใหญ่เร็วครับมันใหญ่เร็ว ดีกว่าจะไปตัด ทุกครั้งที่ คุณตัดแต่งกิ่งแบบรู้สึกได้นะครับรู้สึกได้หมายความว่าตัดประมาณ 40% ของต้นไปนี่หรือว่า 30-40% ของต้นไปมันมี2เรื่องที่จะเกิดขึ้นแน่นอนนะครับกับต้นทุเรียนของเรา1ยอดจะมานะครับ2ใบจะร่วงครับใบเก่ามันจะร่วงผมบ่ฮู้มันเป็นหยัง มันจะเกิด ปรับสมดุลนะเขาจะปรับสมดุลของเขานะครับพลังงานให้มากกันหลายๆนะครับก็มาตัดแต่งกิ่งถิ่มนะครับก็บ่มีอัน งาสิมากิน ปุ๋ยกินหยังนะครับก็เลย ยอดมาเต็มนะครับตอนนี้ยอดมาเต็มว่ามันกกกระโดนนะครับ รอรักใต้ต้นกระโดนนะครับ <laughs> พ่นกระโดนพี่ครับเริ่มเดินแต่พี่ครับอันนี้นานาวูนข้างในครับคือกันครับเบิ่งบริทายมาหลายเด้อครับผม สิฝ่าเว้าฝ่าไปนะครับคลิปสั้นๆคลิปนี้ พามาดูเนาะนี่ เอาต้นกล้วยออกเบิดละครับเป็นสวนละ มีดอกนะครับ <laughs> 2 ปี 2 ปีโซ่นี่มีดอกดอกมากก่อนทุเรียนใหญ่ผมอีก <laughs> มีดอกบ่ฮู้สิเอาไว้หรือสิเอาออกบ่ฮู้เอาไว้ให้มัน ไม่ห่างแง่แล้วนะครับค่อยตัดสินใจ อ่ะ มี2อย่างง่ายๆนะครับที่คุณต้องทำ กับทุเรียนหน้าหนาวนะครับที่เฮ็ดให้มัน ยอดมัน แตกยอดดีๆแล้วก็ ใบบ่สั้นเบิร์นนะครับแล้วก็ มีพัฒนาการที่ดีใบบ่แห้งบ่กรอบใบบ่แดงนะครับ หนึ่งนะครับ ก่อนเข้าหนาวนะครับหรือว่าตอนนี้ก็ยังทันอยู่นะใส่ปุ๋ย อินทรีย์ครับใส่ปุ๋ยอินทรีย์ผมใส่ปุ๋ยอินทรีย์ไป เยอะเหมือนกันนะครับเยอะเหมือนกัน20กว่ากระสอบนะครับปุ๋ยอินทรีย์ ขั้นที่ถามว่าผมใส่ปุ๋ยยังผมบอกไปเลยเนาะเดี๋ยวผมจะบ่ต้องมาตอบคอมเมนต์ผมใช้เทพวานอนนะครับเทพวานอนขั้นอยู่กันทะลักกติดต่อสวนจำปาทองบ้านแจ้งแม่งหน่อยนะครับเจอ้อยเจอ้อยครับเจอ้อยใจดีครับ อยู่อันสวนเราก็มีโกดังปุ๋ยครับอยากใครอยากไปเอาแถวนี้ก็ไปเอา ผมว่ามันรู้สึกได้ถึงเวลาใส่ผมใส่ปุ๋ยอินทรีย์ก็หลายยี่ห้อนะครับหลายยี่ห้อแต่นี่ก็คือเวลาใส่แล้วมันเห็นผล มันเห็นความแตกต่างมันเห็นความ พัฒนาการที่ดีมันเห็น ความเจริญเติบโตที่ดีนะครับผมก็ใส่น้ำอันเจนี่แหละเจอ้อยนี่แหละครับ หนึ่งนะครับง่ายๆนะครับ ใส่ปุ๋ยอินทรีย์นะครับก่อนเข้าหนาวหรือว่าใส่ตอนนี้ก็ยังทันนะครับเนื่องจากว่าในปุ๋ยอินทรีย์นะครับมันจะมีธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริม ธาตุอาหารหลักมีครบเบิดทุกอย่างครับที่ต้นไม้ต้องการ ทุเรียนหน่อยอย่าเพิ่งไปอยากเล่นทั้งใบทั้งเอียงมันหลายดอกครับ เดี๋ยวอันเจ้าเอาหน่วยเจ้าได้ฉีดแท้ละเจ้าบ่ต้องย่านเจ้าบ่ได้ฉีด เจ้าได้ฉีดแท้เอาหน่วยนี่ อันนี้น้อยนี่เฮ็ดให้มันง่ายๆก่อนไป ใส่ปุ๋ยอินทรีย์ไปทางดินมันก็กินได้คือกันล่ะครับ มันยากมากที่มันจะ หนาวจนมันไม่กินนะครับมันไม่กินอย่างวันนี้ก็มีความเป็นไปได้อยู่แต่ว่าผมว่าหลังเที่ยงไปบ่ายโมงบ่ายสอง ถึง4 โมงเย็นเนาะก็มีโอกาสที่เขาจะตื่นมากินอยู่นะครับกินใส่ไปครับใส่ไป โดยเฉพาะไอ้ตัวนี้นะครับมันมีไอ้มูลค้างคาวเนาะมีสังกะสีกับแคลเซียมเยอะช่วยได้เยอะครับ อย่างที่สองนะครับอย่าปล่อยให้ใบเขาแห้งเขากรอบนะครับน้ำถึงนะครับวันเว้นวันนะครับเป็นอย่างต่ำนะครับวันเว้นวัน อันนี้ผมกับวันเว้นสองก็มีเนื่องจากความยุ่งนะครับแต่ว่าก็ให้เพียงพอนะครับให้เพียงพอให้เปียกๆไว้นะครับ อย่าให้เขาขาดน้ำเพื่อพ่อเขาขาดน้ำนะครับน้ำบ่พอนะครับใบมันสีกรอบนะครับ ใบมันสีแดงเริ่มแดงเริ่มกรอบนะครับเอามือไปจับเบิงมันจะดังกรอบ มันสิกรอบมันไม่ควรเป็นแบบนั้นนะครับมันไม่เหมือนลักษณะของใบไม้แล้วมันเหมือนลักษณะของกระดาษเหมือนอะไรไปแล้วนะครับ น้ำบ่เพียงพอนะครับมันขาดน้ำมีแค่2อย่างนะครับสำหรับผมเนาะเอาง่ายๆกันเนาะก็ใส่ปุ๋ยอินทรีย์นะครับใส่ปุ๋ยอินทรีย์ขี้งัวขี้ควายมี ในคอก ใส่ได้ครับเอามาตากกันมันแห้งแล้วใส่ไป ใส่ห่างๆ ลำต้นเนี่ยก็แล้วกันเนาะครับขอแค่ว่าใส่ห่างๆลำต้นเนี่ยเพราะว่า สวนอื่นอาจจะว่าเป็นคือของผมแต่ว่าสวนผมนี่มันปลูกหักรากลอยนะครับ ปลูกตอนปลูกบัวเดียวถุงลงลึกนะครับใกล้ๆโคนมันมีรากลอยขึ้นมาหลายนะครับรากใหญ่ๆมันเริ่มเนี่ยลอยขึ้นมาหลายไปถือมันก็ เชื้อราลงแน่เข้มแน่นะครับ ก็ใส่ทรงพุ่มนั่นดีแล้วล่ะครับ ใส่เข้ามาในทรงพุ่ม 60% ออกไปข้างนอกสัก 40% ก็ว่าง่ายๆว่าจุดศูนย์กลางก็คือทรงพุ่มครับแล้วก็ใส่เข้ามาใส่ออกไปข้างนอกง่ายๆแค่นี้ครับแล้วก็น้ำให้เพียงพอนะครับน้ำให้เพียงพอ ส่วนเรื่องเฮ็ดหน่วยทุเรียนเดี๋ยวปีหน้าเจอกันครับปีนี้ขอผมไป โรงเรียนก่อน <laughs> โอเคขอบคุณครับผมสวัสดีครับ